เพื่อนล้อค่ะว่าแบบอุ้ยทำไมมีฟันล่างคร่อมฟันบนทำไมแบบมีคางยืดยาวออกมาอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปี อยู่ปีหนึ่งค่ะ ตอนมาปรึกษาครั้งแรก สิบห้า สิบหก ก็จัดจริงๆอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ค่ะ ก็คือปกติคนที่เขามีปัญหาเรื่องฟันล่างคร่อมฟันบนอะค่ะ จะต้องผ่าตัดกราม แต่ว่าเลือกมาปรึกษาที่นี่เพราะว่าเหมือนเคยเห็นแบบตามเพจเนี้ยค่ะว่าไม่ต้องผ่าตัดกราม ก็เลยมาปรึกษาที่นี่ค่ะ เคยไปปรึกษาคลินิกอื่นมาค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ที่เขาบอกว่าแบบการที่เรามีฟันล่างคร่อมฟันบนเนี่ยค่ะ มันจัดฟันไม่ได้ผ่าตัดกรามอย่างเดียวเลย ก็เลยมาปรึกษาที่นี่ดูค่ะ ที่นี่เนี่ยก็มีวิธีการรักษาก็จะเป็นวิธีการจัดฟันแบบ Damon เพราะว่ามันจัดฟันได้เร็วกว่าค่ะ แล้วก็ทำให้ฟันเนี่ยเข้ารูปได้ดีกว่า แล้วการที่เรามีปัญหาเรื่องฟันล่างคร่อมฟันบนเนี่ย ถ้าเราจัดฟันธรรมดามันก็จะใช้เวลานานกว่า หรือบางทีอาจจะแบบไม่ค่อยได้ผล ตอนที่ใส่แรกๆนะคะ ไม่ชินค่ะ แบบว่าเหล็กทิ่มกระพุ้งแก้มแบบเกือบทุกครั้งเลย แล้วก็มีปัญหาเรื่องเหล็กหลุด แต่ว่าปัญหาอื่นๆก็ไม่มีค่ะ เพราะว่าทางคุณหมอเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ก็คือตอนนั้นกลัวว่าจัดออกมาอุ้ยมันจะไม่เหมือนเดิม ก็มีอีกวิธีคิดหนึ่งก็คืออุ้ยเราจัดมาเราต้องสวยแน่ๆ แล้วก็ตอนที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็คือให้กำลังใจค่ะ จัดออกมาแล้วดูดีแน่นอนค่ะ ก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ชอบค่ะ รู้สึกว่าสวยขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย ไม่กล้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากฟันเสร็จปุ๊บก็คือกล้ายิ้มมากขึ้นค่ะ มั่นใจมากขึ้น รู้สึกชอบที่นี่ค่ะ เพราะว่าเขาดูแลเอาใจใส่คนไข้ทุกคนค่ะ มาครั้งแรกหนูมาเอ็กซเรย์ก่อน คุณหมอก็คือพูดดีมากค่ะ ให้คำปรึกษาดี ก็ให้กำลังใจทุกขั้นตอนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาจัดฟันที่นี่
ของน้องน้ำทิพย์เนี่ยจำได้เลยมาเพราะว่าฟันล่างคร่อมฟันบนน้องเขาน่าจะไปหามาหลายคลินิกแล้วครับแล้วก็ทุกคลินิกที่ไปหามาเนี่ยก็บอกว่าให้ทำการผ่าตัดแต่พอผมดูเคสแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออเคสเนี่ยเป็นเคสที่สามารถทำโดยไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นะครับโดยที่เราใช้มือจัดฟันมาช่วยนะครับเราก็เลยคุยแล้วก็วางแผนกับน้องน้ำทิพย์แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเริ่มจัดกันถือว่าเป็นเคสที่ซับซ้อนนะครับเคสเนี่ยจะต้องใช้เวลานานกว่าปกติแล้วก็คนไข้จะต้องให้ความร่วมมือเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการดึงยางการมาพบหมอเป็นประจำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเคสนี้เราใช้เครื่องมือ Damon Damon หรือว่า self ligate เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่เขาสามารถขยับฟันได้เร็วกว่าเครื่องมือจัดฟันโลหะทั่วไปเนื่องจากเขาจะไม่มียางมามัดพอไม่ไม่มียางมามัดเนี่ยมันก็ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างลวดกับตัวเครื่องมือกับตัวฟันทำให้ฟันสามารถขยับฟันได้เร็วมากขึ้นสำหรับเคสที่ซับซ้อนแบบนี้ก็เลยแนะนำการจัดฟันแบบ Damon หรือว่าเป็น self ligate ไปครับ เคสนี้จัดกันสามปีเคสนี้ไม่ได้ถอนฟันมีการปักหมุดทั้งหมดสองตัวข้อดีของน้องนะที่ก็คือมาเป็นประจำแล้วก็ดึงยางได้ดีมากเลยการการขยับฟันให้เข้าไปในตำแหน่งที่อยากได้เนี่ยก็ทำได้ได้อย่างรวดเร็ว ปักหมุดก็คือการที่เราจะใส่น็อตนะครับตัวน็อตตัวเล็กๆเนี่ยลงไปบนเหงือกเพื่อเป็นเสาในการดึงฟันอย่างเคสของน้องน้ำทิพย์เนี่ยเราต้องการจะดึงฟันล่างเข้าไปทางด้านหลังเราก็จะต้องปักหมุดที่ด้านหลังแล้วก็ดึงฟันล่างทั้งหมดเข้าไปพร้อมๆกันโดยใช้หมุดตัวนี้เป็นเสาในการดึงครับ เคสนี้ก็ก็มีเครื่องมือหลุดบ้างมีเครื่องมือตำบ้างนะครับก็พวกนี้ก็สามารถมาที่คลินิกให้คลินิกดูแลได้แล้วก็สามารถใช้ตัวขี้ผึ้งเนี่ยแปะในกรณีที่มีการเจ็บปวดได้ครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาที่ซับซ้อนอะไร